โอ้โหถนน นี่นะครับท่านผู้ชมครับอันที่สอง ได้กวางอยู่สามตัวนะครับนี่ครับเป็นกวางกี้ กวางกี้สองกวางแม่ตัวหนึ่งครับ นี่นะครับยังไม่ได้กวางใหญ่เลยครับวันนี้เดี๋ยวเรามารอดูอันที่เหลือครับเหลือเยอะเลยกำลังอันที่สองอยู่นะครับเหลือแหมสิบ เก้าสิบแปดอันก่อนโอเคครับเอาไปดูอันต่อไปกันดีกว่านะครับ วันนี้มีหวังอยู่ห้องนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูอันที่สามนะครับ มันจะมาได้นะครับอันนี้ มาได้ครับ ครับอันที่สี่ครับเอามาดูครับ อันนี้ได้ครับ แต่น่าจะเป็นกวางเกี้ยมแล้ว กวางกี้ครับ ไอซีได้สองตัว มันแป้มา กวางกี้กับกวางแม่ครับ นี่ ปล่อยไว้นี่แหละครับออกไปดีกว่าหนักแล้ว ครับ
とかどうかな。嫌ならいいんだよ。ただなんかほら、なんかあの。
お、お邪魔します。
ครับเดี๋ยวเราไปเดินไปดูอันที่ห้ากันดีกว่านะครับอยู่บกไก่กัน
เดี๋ยวเราก็จะไปดูเออ
ส่วนนี้ก็เป็นสวนลำไยที่ปีแล้วนะครับ
<coughs> อัน
ที่ผมเคยได้กวางเยอะมาก
นี้นะครับ นี่ อันนี้ก็พ่อผมไม่คือครับที่ผมครับ อันนี้พ่อผมเอาโทรศัพท์ผมไปถ่ายแต่ ผมอยู่แต่ว่าพ่อผม ผมถ่ายแล้วก็ พ่อผมจะ พ่อผมจะไม่มาอัน
สวัสดีครับผมช่างนุช่องสร้างและสวนนะครับ
พูด
วันนี้ผมกลับมาเอาใจคนที่ชอบแมลงหรือว่าด้วงกว่างนะครับ
เรื่องผมครับ
เรากลับมาอยู่กันที่สวนของเรา ในสวนที่เป็นวิถีอินทรีย์เกษตรออร์แกนิกนะครับ ในไร่ในสวนของเราเนี่ยจะมีพื้นที่ที่เหมาะสมกับการอยู่อาศัยของด้วงกว่างนะครับ ซึ่งเป็นแมลงที่ขึ้น